เดินและเดินเข้าเมืองมาตามความฝัน ด้วยชีวิตกันดานของสาวกันตรึม ปากจะได้อาตาจะได้ลืมเลยมาตึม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 อยู่ตรงนี้
ยังไม่เจออีกเหรอน้อย แน่ใจนะ ว่าไม่ได้ไปลืมไว้ที่ไหนอ่ะ
แน่ใจค่ะ เพราะว่าน้อยเก็บมันไว้ในกระเป๋าของน้อยเองนะคะ
หยุดเลย ไม่ต้องมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นเลยนะน้อย งานนี้ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ฉันซ้อมเต้นอยู่ตลอดเวลา ไม่เชื่อแกถามพวกเพื่อนดิ
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ถ้าไม่มีใครยอมรับ เดี๋ยวฉันจะไปเช็คกล้องวงจรปิดดู
มีใคร โทรศัพท์มือถือหายปะ
น้อยจ้ะ
อ๋อเหรอ มียามเขาบอกว่า มีคนเก็บได้แล้วไปวางไว้อะ
พี่ซันนี่คะน้อยขอไปดูได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยจ้ะพี่นโม มีคนส่งข้อความจากมือถือน้อยไปหาพี่ด้วยอะ
แล้วใครเป็นคนทำอ่ะ
น้อยก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เห็นยามเขาบอกว่าแม่บ้านเอามาคืน แต่ก็ไม่รู้ใครเป็นคนเจออะ
ไอ้เรื่องเนี้ยนะ ฉันว่าคนที่ทำอ่ะต้องไม่หวังดีกับน้อยแน่ๆเลยว่ะ
มะลิ มะลิพี่สาวเธอยังไงล่ะโอ้ยอะไรกันแม่คนนี้ทำไมถึงได้จองล้างจองผลาญกันขนาดนี้อ่ะ น้อย ฉันถามเธอจริงๆนะ เธอไปทำอะไรนักหนาให้เขาจงเกลียดจงชังเธอขนาดนี้เหรอ
คือพี่เขียวไม่ใช่หรอก เข้าใจผิดอ่ะ มะลิกับน้อยเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะ สายเลือดเดียวกันก็ตัดกันไม่ขาดหรอก
ใช่จ้ะ น้อยกับพี่มะลิอะโตมาด้วยกันด้วย
ถ้างั้นชอบผู้ชายคนเดียวกัน
พี่เขียว
นั่นไง ฉันจะบอกให้นะ พิษรักแรงหึงเนี่ย น่ากลัวที่สุดนะ
ฉันว่าเรื่องเนี้ยมันไม่จบง่ายๆแน่ๆน้อยต้องเจออะไรเยอะ เพราะมะลิเนี่ยมันพวกมากน้อยคนเดียวหัวเดียวกระทิมรีบอะ ลำบากแน่ๆเลยอะ มะลินะมะลิ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะพี่ น้อยยังโชคดีมีพี่ซันนี่ เพราะมีพี่ซันนี่คนเดียวนะจ๊ะ ก็เหมือนมีพวกเป็น10แล้ว พี่ไม่ต้องเป็นห่วง
จะไม่ให้ห่วงได้ยังไงน้อย โทรศัพท์โดนขโมยไปน้อยยังไม่รู้ตัวเลย
ได้
นอนไม่หลับเหรอ
ใช่จ้ะนอนไม่หลับ ก็เลยออกมานั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยข้างนอกเลย
คิดเรื่องที่บ้านด้วยหรือเปล่า เอาไว้ทุกอย่างโอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเยี่ยมบ้านกันนะ
พี่นโม พี่ไม่โกรธน้อยเรื่องข้อความเหรอ
โกรธ ตอนแรกพี่โกรธมาก แต่พอพี่ไม่ได้ยิน เรื่องทุกอย่างจากปากของน้อยแล้วเนี่ย พี่ก็เลยไม่รู้ว่าพี่จะโกรธไปทำไม
อ๋อพี่ ข่าวของดวงยี่หว่าพาฝัน ล่าสุดเนี้ย น้อยว่ามันมีรูปของน้อยติดอยู่ด้วยอ่ะ ถ้าเสียเข้มมันเห็นน่ะ มันต้องตามเรามาแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกน้อย มันไม่ตามแน่ คนมีชนะติดหลังเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ย มันไม่กล้าทำอะไรหรอก
แต่น้อยว่าเราก็ต้องระวังไว้นะ เพราะคนอย่างเสียเข้มมันจะทำอะไรของมันก็ได้ แล้วน้อยก็ไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมเราสองคนจะต้องเจอกับพวกเร็วๆอย่างนี้ก็ไม่รู้ น้อยว่าแบบนี้เราต้องไปวัดนะ ไปกรวดน้ำทำบุญตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าไปทำบุญ9 วัดเอ๊ะหรือว่ามันมีอย่างอื่นอีก
ไอ้นี่น้อยน้อยน้อย พี่ว่าถ้าเราต้องทำเยอะขนาดนี้เนี่ย สะเดาะเคราะห์นอนโลงไปเลยทีเดียวไหมจบ
อุ้ย
นักร้องคนนี้นี่ เซ็กซี่มากๆ
ว่าไงนะคะเสี่ย ใครเซ็กซี่เหรอคะ
แหม ใครจะเซ็กซี่เกินมะลิของเสี่ยไปได้ล่ะจ๊ะ เนี่ยดูสิ นวลเนียนหอมกรุ่นไปซะทั้งตัวแบบนี้
เสียคะ แล้วคนนี้ล่ะคะ
อ๋อ นักร้องคนนี้นี่เอง <laughs> ไม่ใช่สเปคเสียหรอกจ้ะ ทำไม หึงเหรอ หืม ฮัลโหล หาโกดังใหม่ได้แล้ว ต่อให้หมามาทั้งฝูง ก็ดมกันไม่เจอหรอก อ้อ แล้วอย่าลืมเตรียมของล็อตใหม่ให้ครบด้วยนะ ผมส่งใบออเดอร์เพิ่มไปทางเมลละ ขอบคุณครับ
จริงๆนะครับเจ๊พร โจ้เห็นมาเต็มสองตาเลยครับ ว่านางน้อยอ่ะ มันแอบส่งข้อความหาคุณคัมภีร์ครับ
ข้อความอะไร
โจ้ไม่แน่ใจครับ แต่ที่มั่นใจอ่ะ มันคงเป็นข้อความที่หวานฉ่ำมากเลยครับ ว่าตอนส่งเนี่ย โจ้เห็นน้อยมันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ดูมีความสุขมากเลยนะครับ
แล้วเธอสนิทกับน้อยเหรอ เธอถึงได้เห็นเขาส่งข้อความ
คือ
แค่ฟังเนี่ยนะคะ คงไม่น่าเชื่อหรอกค่ะ ยี่หว่าว่าโทรเรียกคุณคัมภีร์มาถามเลยดีกว่าไหมคะ ทีนี้ก็จะได้รู้กันสักที ว่าเด็กที่มันซื่อๆใสๆเนี่ย จริงๆแล้วมันร้ายแค่ไหน
ตาพี เข้ามาหาแม่หน่อย
เน่เน่เน่ ดูให้เต็มตาเลยนะ ทั้งลูกทั้งหลานแกเนี่ยเป็นแดนเซอร์ของนักร้องดังไปแล้ว
เฮ้ย นี่ ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยเสีย
ก็ดูสิ
นางน้อยนางมะลิจริงๆด้วยอ่ะ แต่แล้วดีใจจังเลยอ่ะ นางน้อยนางมะลิจะดังแล้ว เราจะรวยกันแล้ว
ใช่ เราจะรวยกันแล้ว <laughs> นี่คราวนี้ก็จะมาแถไม่ได้เลยนะว่าไม่มีเงินน่ะ เพราะฉะนั้นนะ รีบติดต่อลูกหลานแกไปเลยแล้วก็ไปไถเงินพวกมันน่ะเอามาใช้หนี้ค่าซะดีๆ
ใครจะไถอะไรไถอะไรใครจะไถอะไรฮะ ข้าบอกซะก่อนนะเว้ยไอ้เสียเข้ม ขืนเองมาล้านลานพวกข้าอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวข้าจะไปโพธนาให้ทั่วตลาดเลยแล้วดูสิว่าไอ้เลือกตั้งอบต.ครั้งหน้าเนี่ยคะแนนเสียงเองจะเป็นยังไง
เฮ้ย ข้าแค่มาบอกข่าวว่าลูกหลานแกน่ะจะโด่งดังจะร่ำรวยกันใหญ่แล้วก็แค่นี้นี่หวังดีแท้ๆโถ่เอ้ยเฮ้ยไปดีกว่าเว้ย โธ่
มาใหม่เนี่ย
อ้าว เฮ้ย
อ่ะ
นี่มาก็ดีแล้ว
ยาย
นี่นางติ๋มฟังก่อน
ฟัง
อะไรล่ะบอกคนในตลาดเลยนะ ว่าลูกกับหลานค่ะนางน้อยนางมะลิน่ะมันกำลังจะดังแล้ว พวกมันนะได้ไปเป็นแดนเซอร์ของดวงยี่หวาพาฝันด้วยเว้ย
แหม ที่เนี่ยเรามาทำดีใจที่ตอนนั้นน่ะนะโอ้ย
อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วกันไปเถอะนานะ ไม่เป็นไร เองไม่ช่วยเดี๋ยวฉันไปทำเองก็ได้เดี๋ยวไปบอกเองก็ได้ <laughs> จะรวยแล้วเว้ยจะรวยแล้วเว้ย
หน้าเงินไม่หายว่ะ
โอ้ย อยู่กับยายแกพอดีเลยนะ
ใครอะ
ไอ้น้อยมันจะคุยด้วย
เอา
โอ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่อย่าไปกดปิดละ
ฮัลโหล ไอ้น้อย
ยายสบายดีไหม
สบายดีแล้วเอ็งอะอยู่ดีมีสุขไหมนี่เห็นข่าวเขาบอกว่าเอ็งอะได้เป็นแดนเซอร์ของวงดวงยี่หวาเหรอ
ใช่จ้า น้อยสบายดีจ้ะ ตอนนี้น้อยกับพี่มะลิอะได้ทำงานอยู่ที่ค่ายเพลง เงินเดือนใช้ได้เลยนะจ๊ะ แต่ก่อนหน้านี้น้อยไม่ได้บอกเพราะงานมันยังไม่นิ่ง จ้าแต่ตอนนี้มันดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวน้อยส่งเงินไปให้ยายใช้นะ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอ็งเก็บเอาไว้ใช้เถอะอยู่กรุงเทพนะค่าใช้จ่ายมันสูง
ยาย น้อยอยากเห็นยายสบายไง ถ้ายายลำบากอะ น้อยก็ไม่มีความสุข หรือว่า ยายอยากเห็นน้อยไม่สบายใจ
ยายอยากเห็นน้อยน่ะมีความสุขและยายก็อยากเห็นน้อยเนี่ยนะได้เป็นนักร้องสมใจเนี่ยยายตักบาตรไหว้พระขอพรให้น้อยทุกวันเลยนะลูก
ขอบคุณมากนะจ๊ะยาย ยายก็ดูแลตัวเองด้วยนะ พักผ่อนให้เยอะๆ และเดี๋ยวน้อยจะโทรกลับหายายอีกนะจ๊ะ
เออ
รักยายมากจ้ะ จ้าสวัสดีจ้ะ
คุณยอมรับกับยี่หวามาก่อนว่าบริษัทตั้งใจหลอกใช้นางน้อยเพื่อให้ยี่หวากลับมาทำงาน